สวัสดีค่ะ Good morning everyone สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักเจอกันแล้วค่ะกับน้ำพาลุย channel นะคะ พี่น้องมื้อนี้น้ำพามาเบิงสวนเกษตรของชาวบ้านไส้ทองนะคะ พี่น้องหรือว่าบ้านดงบะกูดนะคะ พี่น้องเนาะ มื้อนี้น้ำมาขอทายสวนผักหอมอายแล้วนะคะ พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันเลยจ้ะจัก พี่น้องเบิงค่ะ น้ำพาทายสวนเกษตรนะคะ พี่น้อง น้ำยังอยู่เอ่อตำบลหนองไห้อยู่นะคะ พี่น้องเนาะ อยู่บ้านไส้ห้องนะคะ พี่น้องเนาะ บ้านไส้ทองตำบลหนองไฮนะคะ ทุกคน ตอนนี้อยู่สวนต้นหอมแบงนะคะ พี่น้องเนาะ ต้นหอมแบงของชาวบ้านไส้ทองหรือบ้านดงบกกูดนะคะ พี่น้องเนาะ ตำบลหนองไฮยังอยู่อำเภอเมืองอุดรของเฮานะคะ พี่น้องเนาะ น้ำทายบริเวณรอบด้านนะพี่น้องเนาะนี่คือสวน ต้นหอมแบงของชาวบ้าน ไส้ทองนะคะ พี่น้องเนาะ อันนี้บริเวณรอบด้านนะคะ พี่น้องเนาะ ไอ้สิเขาเมียแล้วบ่จ้า
บัวครับ ขานยางครับยำรถไม่เลย
โอ้ <laughs> เออ ค่ะพี่น้องสอบถามอายเพิ่นจ้ะ บริเวณรอบด้านนะคะ พี่น้องเนาะ น้ำผ้าไทย บริเวณอัน สวน หอมแบงนะพี่น้องบางนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเจริญเติบโตจ้ะ ไอ้โดนไปไหนสิได้เก็บนี่จ้ะจักเดือนเนี่ย
มัน สูงสุดสองเดือนครับ
สองสูสิได้เก็บติ
เติดน้ำมันเดียดประมาณเดือนครึ่ง
อืมนี่ค่ะพี่น้อง ประมาณสองเดือนสูงสุดหรือไม่ก็เดือนครึ่งสิได้เก็บเกี่ยวนะพี่น้องตรงนี้เฮ็ดดีได้พี่น้องปล่อยสปริงเกอร์มาเลยเด้อค่ะเด้อบริเวณรอบด้านเด้อพี่น้องพูนหลายอยู่ได้นี่ มาค่ะ บริเวณรอบด้านนะคะ สูงสุดเลยพี่น้องคุณนะ ต้นหอมได้พี่น้อง หลายแห้งค่ะพี่น้อง นำผ้ามาทายนะคะ ทายบริเวณรอบด้านนะคะ พี่น้องเนาะ อ่อนซ่อนเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดได้อ่อนซ่อน เป็นเงินเป็นข้ามมาพี่น้องมึงนะคุณนะ ตอนนี้ยังอยู่กับน้ำพาลุย channel อยู่นะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ พบกับเช่นเคยค่ะพี่น้องเมื่อนี้ก็สิ พ้อกันแบบ เศร้าๆจักหน่อยนะคะ พี่น้องเนาะ ขี่รถมาเห็นไอ้เพิ่นยืนกลางโฮมอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยจอดมาขอทายนะคะ พี่น้องเนาะ สวนเกษตรบริเวณรอบด้านนะคะ อันนี้คือเนื้อที่ หอมต้นหอมแบงนะคะ พี่น้องเนาะ หอมแบงที่เฮาเอาไปใส่ครัวเรือนนะคะ ใส่ลาบใส่ก้อยนะพี่น้องเนาะ คือภาษาอีสานบ้านเฮากะอีกคำนึงก็หอมบัวต้นหอมบัวเป็นสันนะพี่น้องเนาะ นี่ต้นหอมแบงนะพี่น้องเนาะ กำลังจะเริ่มเติบโตค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้ดีค่ะพี่น้อง มุมรอบด้านนะคะ เฮ็ดได้ดีแห้งพี่น้องเป็นอีหยังที่แบบว่า คือการปล่อยน้ำของเพิ่นนะพี่น้องคือแบบทำระบบสปริงเกอร์หมดเลยค่ะ ทั้งสวนเลยพี่น้อง มีชุดเล็กชุดอนุบาลชุดใหญ่ชุด เจริญเติบโตหรือว่าชุดกลางนะพี่น้องให้มีสามระบบนะคะ พี่น้องเนาะ คือบริเวณนะคะ บริเวณ รอบด้านนะคะ อันนั้นคือเจ้าเจ้าของสวนเพิ่นค่ะ พี่น้องบ่ได้สอบถามชื่ออายแล้วคือเราสิอายจักหน่อย บ่ได้เว้าอยู่แล้วเว้านะเราก็ย่างนี้เป็นไออายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้บอกกับเราหลายปานใดพี่น้องเนาะ นี่คือรอบด้านนะคะ พี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง อันนี้คือบริเวณรอบด้านของน้ำได้พี่น้องเนาะ สวนต้นหอมหลายหลายพี่น้องพิกัดเด้อค่ะบ้านทรายทองตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีก่อนจะถึงทางเข้าบ้านดงมะกรูดนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เราอยู่ตำบลหนองไฮอยู่เด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ ก็เส้นทางนี้ก็ทะลุไปหนองแสงได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทะลุไปอำเภอหนองแสงได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งรอบทิศรอบด้านของน้ำเด้อพี่น้องนี่จะต้นหอมค่ะ ข้างหลังนั่นจะเป็นชุดอนุบาลเพิ่งเริ่มแรกนะคะ พี่น้อง รอบทิศรอบทางนะคะ พี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือวิถีชีวิตของชาวบ้านทรายทองนะพี่น้องเนาะเป็นอาชีพหลักของเขาเจ้านะคะ พี่น้องเนาะ <coughs> ปลูกต้นหอมแบงนะคะ พี่น้อง ปลูกต้นหอมแบงค่ะส่งออก ทั่วประเทศก็ว่าได้พี่น้อง การค้าขายเพิ่นเพิ่นบ่ได้นั่งขายพี่น้องสิมีพ่อค้าคนกลางมารับเอานะคะ พี่น้องเนาะพี่น้องนำพามาเบิ่งอีกชุดเล็กค่ะ อันนี้คือชุดอนุบาลนี่พี่น้องชุดนี้เพิ่งปลูกนะคะ จากการมุ่งมองนี่สิได้อยู่ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ เนี่ยที่นี่สิอยู่ประมาณ น้ำว่าสิประมาณเกือบสองไร่สองไร่กว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ สองไร่เกือบสามไร่ได้ค่ะเนี่ยที่ของต้นหอมแบง ที่อ้ายเพิ่นเอามาปลูกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ที่เฮามองไปเห็นอยู่นี่มีแต่หลักสปริงเกอร์ที่พี่น้องเทคโนโลยีของเกษตรยุคใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องหาบัวหดบ่ต้องสีสายยางค่ะปล่อยสปริงเกอร์เปียกได้ทั่วพื้นดินค่ะพี่น้อง อันนี้คือความคิดแหลกแบบใหม่ก้าวล้ำทันสมัยของสวนเกษตรยุคใหม่เนาะพี่น้องท่านอยู่ท่านกินค่ะผักสูนี้เมดก็ปลูกอันใหม่ลงออกจากบักพริกก็เฮ็ดสวนหอมแบงออกจากหอมแบงก็ต้นผักชีไทยชีลาต้นผักอีตูนะคะ โหระพาหรือใบกะเพรานั่นเองพี่น้อง อันนี้คือบริเวณรอบด้านนะคะที่น้ำไทยให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือ ฟังท่านนั้นก็คือสิปลูกก่อนอยู่พี่น้องเพราะต้นมันใหญ่หลายพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องสุดลูกหูลูกตาหลายค่ะค่ะนี่คือบริเวณฝั่งนี้ก็สิเป็นจุดของอนุบาลนะคะ พี่น้องเนาะ นี่น้ำใจเบิ่งค่ะ คือบริเวณรอบด้านนะคะ ทุกคน จุดต้นหอมค่ะพี่น้อง ต้นหอมบัวค่ะพี่น้องเนาะ อายแล้วก็กำลังปล่อยน้ำนะคะ พี่น้องมึงน้ำสิท้ายให้เบิ่ง อันนี้คือมุมของ การปล่อยน้ำนะคะ พี่น้อง สายยางกระเต็มค่ะพี่น้อง ให้อาหารน้ำแดง ใส่แกบนะคะ พี่น้องอยู่ที่ดินนี้น้ำจะเห็นแต่แกบนะคะ พี่น้อง อันนี้คือ เป็นการหดผักนะคะ พี่น้องเนาะ การหดหอมบัวต้นหอมบัวหรือว่าหอมแบงนั่นเองพี่น้องเนาะ เพิ่นปล่อยน้ำไปที่ละขันค่ะทั้งนั้นได้น้ำเต็มน้ำอิ่มแล้วเราก็สิมาปล่อยน้ำฟังทั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเจ้าของสวนจ้ะพี่น้องเราบ่กล้าออกกล้องเราอายเราบ่ค่อยเลี้ยวเบิ่งกล้องไปไหนพี่น้องก็เลยบ่ถ่ายเราจ้ะ นางก็เลยพามาเบิ่งบริเวณรอบด้านนะคะ พี่น้องเนาะ อันนี้คือ สวนหอมแบงของชาวบ้านนาทรายหรือบ้านใกล้ๆกันนะคะนาทรายดงมะกรูดนะคะ พี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดอนุบาลนะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นจุดใหญ่เติบแล้วนะพี่น้องเนาะก็รอการเจริญเติบโตเต็มที่ก็สิสองเดือนหรือว่าก็เดือนครึ่งไอ้แล้วว่าถ้าขันน้ำถึงมันก็สิเดือนครึ่งก็ได้เก็บแต่ขันน้ำบ่สม่ำเสมอก็สองเดือนแล้วว่า ค่ะพี่น้องน้ำกับผ้ามาเบิงนะคะ น้ำกับผ้ามาเบิงสวนเอ่อเกษตรของชาวบ้านทรายทอง วิถีชีวิตหรือว่าอาชีพหลักของเขาเจ้าก็คือปลูกต้นหอมแบงนั่นเองนะพี่น้องเนาะ นี่คือ ความขยันขันแข็งของการ ทำมาหากินหรือว่าวิถีชีวิตของชาวอุดรธานีนะคะ พี่น้องเนาะ นี่คือสวนหอมแบงของชาวบ้านทรายทองตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีของเรานั่นเองนะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้น้ำกับพามาเบิงวิถีชีวิตของการเฮ็ดหอมแบงของชาวบ้านนาทรายนะพี่น้องเนาะ เบิงบริเวณรอบด้านค่ะหรือว่าข้างหลังนะคะ พี่น้อง อ่าแล้วก็ยืนเบิงอยู่ค่ะแล้วยืนไหน้ำอยู่นะคะ พี่น้องเจ้าของสวนเพิ่นนะคะ เบิ่งบริเวณรอบด้านพี่น้องทั่วทิศทั่วทางค่ะพี่น้อง นี่แต่ต้นหอมเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง น่าให้เบิ่งข้างหลังนะมีแต่หอมนี่พี่น้องเลี้ยวไปเขียวๆนี่ อันนี้คือสวนเกษตร ของชาวบ้านทรายทองตำบลหนองไฮอำเภอเมืองอุดรธานี สวนหอมแบงนะคะ พี่น้องเนาะอาชีพหลักของชาวบ้านที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ พี่น้องเนาะ ใครสนจิตสนใจสิทำเกษตรกรก็ มาปรึกษาเพิ่นได้อยู่เด้อพี่น้องหรือว่าผู้ใดมีความรู้แล้วก็ลงมือเฮ็ดโลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้องคลิปนี้น้ำพาลุย channel ก็ กราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะคะ พี่น้องเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยค่ะพี่น้องเนาะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขในการดูคลิปน้ำพาลุย channel นะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านบ๊ายบาย